เสพเมถุนกับพระเนี่ยมันก็โทษหนักแล้วนะคนเรามันอกุศลจิตมันแรงกล้าเขาทำอะไรเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเขาไม่อีก๊อฟมันไม่ใช่ innocent หรอกมันรู้หมดมันก็รู้นี่ อย่าว่าแต่ผู้หญิงแบบมันเลยเด็กประถมเด็กอนุเด็กประถมอ่ะ เด็กอนุบาลมันยังรู้เลยมั้งว่าพระห้ามถูกผู้หญิงอ่ะ พระห้ามถูกสีกามันรู้หมดมันจะไม่รู้ได้ไง มันรู้ทั้งรู้แต่ว่ามันทำโดยที่มันเป็นสันดานมันส่วนหนึ่ง แล้วก็มันก็รู้ว่าอันเนี้ยคือช่องทางทำมาหาแดกของมัน โดยตรงของมันเลยมันรู้เลยการที่มันพยายามมีอะไร something นะพยายาม something ทำแบบเนี้ยนะการเข้าหาพระผู้ใหญ่วัดนั้นวัดนี้ เห็นในข่าวก็พยายามจะเข้าหาหลวงพ่อเจ้าวาดวัดโสธรด้วยแต่ดัน แต่ดันไปติดแงกที่ผู้ช่วยซะก่อนหลวงพ่อท่านก็เลยรอดไป มันพยายามหาช่องหาทางจะเข้าหาพระที่เป็นตัวเป้งๆวัดใหญ่เลยถ้ามันลองนึกดูว่าถ้ามันเข้าถึงหลวงพ่อเจ้าวาดวัดโสธรด้วยอ่ะโอ้โหมันจะมันจะโกยไปอีกเท่าไหร่ แต่ด้วยเดชะบุญนะเดชะบุญนำพา เออผู้ช่วยดันเอาไปซะก่อนไงก็เลยเข้าไม่ถึงก็โชคดีไปนะ โชคดีของวัดด้วยโชคดีของหลวงพ่อด้วยก็อยู่รอดปลอดภัยไป เออนะไม่งั้นก็ แต่ว่าอะไรใดๆนะถ้าพระท่านไม่เล่นด้วยสักอย่างมันก็จบ นะเรื่องนี้นะ เรื่องนี้ถ้า ไม่ว่าหลวงพ่อหลวงพี่รูปไหนถ้าท่านไม่เล่นด้วยสักอย่างทำอะไรไม่ได้หรอก ทำอะไรไม่ได้ถ้าท่านไม่เล่นด้วยคือจบถ้าท่านไม่ทอดสะพานมันเดินข้ามฝั่งมาไม่ได้หรอก ต่อให้มันจะยืนไม่ได้ว่านะถอดเสื้อถอดผ้าเปลือยกายอ่ะถ้าท่านไม่ทอดสะพานให้ให้มันอ่ะมันจะเดินข้ามมาได้ยังไง เข้าใจไหม ท่านไปทอดสะพานให้มันไง ไปไฟเขียวให้มันไงมันถึงเข้ามาได้ มันถึงเข้ามาได้ ถ้าท่านไม่เล่นด้วย ตัดไอ้อะไรอ่ะถ้าท่านไม่เล่นด้วยตั้งแต่ต้นอ่ะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอ่ะ รู้เลยว่าเออเข้าหาแบบนี้ลักษณะการพูดการจาแบบนี้ส่งรูปภาพแบบนี้มันรู้โดย common sense อ่ะ แค่คำพูดเราก็รู้แล้วเวลาคุยอ่ะ ใช่ไหมทุกคนอ่ะถามคนที่เป็นผู้หญิงดูสิ รู้ไหมเวลาคุยว่าเราคุยกับผู้ชายแบบไหนมันคือการให้ท่ามันคือการอ่อยอ่ะ ใช่ไหม มันต้องรู้ มันต้องรู้ แต่มันแหละประเด็นคือมันก็รู้ทั้งรู้ไง ประเด็นคือก็รู้ทั้งรู้ไงท่านรู้ทั้งรู้ท่านยังไปทอดสะพานให้เขาอะ หากไม่ทอดสะพานข้ามอะไรนะหากมันมีเพลงหากไม่ทอดสะพานให้ไปใครจะข้ามมาอะไรอ่ะอืมเนี่ย <laughs> จำไม่ได้ เออ นั่นแหละนะ ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ตบมือข้างเดียวไม่ดังเหรอคะ <coughs> ใช่แค่ไม่ยุ่งไม่วุ่นวายมันก็จบ แต่ประเด็นก็คือนะนั่นแหละ <laughs> พระก็พระปุถุชนน่ะพระปุถุชนน่ะ พระปุถุชนน่ะ อืม มันไม่ได้ของใหม่ของอะไรหรอกนะทุกคนไอ้เรื่องแบบนี้มันมีมานานแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนโซเชียลมันไม่แรงแบบนี้ โซเชียลมันไม่แรงแบบนี้ทุกวันนี้โซเชียลมันแรงมันมี มันมีบ้านเขียวมันมีอะไรอ่ะโซเชียลมันแรง เทคโนโลยีมันเร็วโซเชียลมันแรงมันก็ยิ่งแบบง่ายเลยอ่ะ ข้อมูลเก็บมันเก็บข้อมูลเก็บภาพเก็บคลิปอะไรมันทำได้ง่ายรวดเร็วหมด ไม่งั้นมันไม่เก็บไว้ได้ดองไว้ได้เป็นแปดหมื่นภาพหรอกมันรวดเร็วมันง่ายมาก ทุกคนมีกล้องมีมือถือใช่ไหมสมัยก่อนมันไม่ได้มีนี่โทรศัพท์ยังการจะดักฟังโทรศัพท์มันยังยากเลยสมัยก่อนใช่ไหมมันกดบันทึกมันก็ยังยากเลย ไม่ต้องมาพูดเรื่องถึงเรื่องรูปเรื่องคลิป ไม่มีจะมีโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ถ่ายคลิปได้มันต้องแบบโห ยากนะถ้าเป็นยุคสมัยก่อน ประมาณยี่สิบปีที่แล้วอะยากมาก ทุกวันนี้ง่ายมากเลย โทรศัพท์อย่างน้อยอย่างน้อยขี้เลขี้เลที่สุดมันต้องถ่ายรูปได้ถ่ายคลิปได้ <laughs> เล่นโซเชียลได้หมด TikTok ได้บ้านเขียวบ้านฟ้าได้หมด เสร็จ เสร็จมากเสร็จง่ายเลยแหละ เข้าทาง เข้าทางเข้าทางสีกาค่ะ อืม สวัสดีอย่าฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ สองพันสี่ร้อย คน อยากให้บ้านนี้ถึง หนึ่งแสน แต่ใกล้จะถึงแล้วแหละ ต้องเพ่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หรือว่าแก่แล้วอ่านข้อความนี้ไม่ทันนะ อืม นะคะเออกดติดตามด้วยนะคะ จะได้คุยกันอะไรกันในช่องนี้เพิ่งกดติดตามกดไว้เลยค่ะติดตามช่องนี้ไว้เลย ถ้าอยากแบบ <coughs> อยากทันเดี๋ยวดิฉันแบบคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นน่ะนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะคุยเรื่องพระ คุยเรื่องพระเยอะหน่อยเพราะว่า ข่าวพระมันยังไม่หมดแล้วมันก็มีคนสงสัยเรื่องประเด็นนู้นประเด็นนี้ประเด็นนั้นเนาะบางทีดิฉันดูข่าวมาดิฉันก็เอามาพูดเพิ่มมาอธิบายเพิ่มมาขยายความเพิ่มเพื่อให้คนที่ไม่ยังไม่มีความรู้หรือไม่เข้าใจเรื่องพระวิธีการเรื่องพระแบบพระคณะสงฆ์อะไรเงี้ยได้เข้าใจ นะ ไหนๆก็ได้ประโยคเก้ามาแล้วก็ใช้มันคุ้มค่าหน่อย อืม นะ อืม ก็ดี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  ทำให้มันหมดทำให้มันทั่วถึงแหละดี อืม ไม่มีผลกระทบอะไรหรอก ไม่ต้องไปอันนี้หรอกดิฉันก็เห็นนะเออวงการพระเณรด้วยกันนะนะเขาก็แบบถวายกำลังใจ ถวายกำลังใจให้พระที่ที่เอ่อที่ถูกยกเลิกที่ไม่ได้เลื่อนสมณศักดิ์ไม่อะไรดิฉันรู้สึกว่าถ้าพระท่านดีจริงอ่ะพระดีจริงที่ท่านเป็นปฏิบัติท่านไม่ได้ ไม่ได้สนใจหรอก ไม่ได้สนใจหรอก จะได้เลื่อนหรือไม่ได้เลื่อนก็ตามมันเป็นเรื่องของบ้านเมืองฝ่ายบ้านเมืองมันเป็นเรื่องของอ่าฝ่ายอาณาจักร มันไม่ใช่เรื่องของฝ่ายศาสนจักร นะสมณศักดิ์มันเป็นเป็นแค่เรื่องของการ ยกย่องเชิดชูพระที่ท่านปฏิบัติดีจริงๆแต่ถ้าพระปฏิบัติดีจริงๆก็ไม่ต้องมามาแบบอะไรอ่ะ ท่านก็ไม่ได้ต้องมามีความรู้สึกว่า เอ่อเสียดายเสียใจอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ฐานะอีกอยู่ดี นะเพราะว่าท่านปฏิบัติดีมันก็ดีโดยตัวของท่านอยู่แล้วจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องน้อยไม่ต้องมาเนาะน้อยอะไร มันจะน้อยเฉพาะอีพวกที่มันกระสันอยากได้เท่านั้นแหละมันก็น้อย อุตส่าห์บางคนเนี่ยไม่รู้แหละ เตรียมพิมพ์ย่ามพิมพ์กระเป๋าไว้รอเรียบร้อยแล้ว เหมาหมอลำเหมาลิเก ไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมจัดงานใหญ่โตเออเนี่ยพวกเนี้ยควรสมน้ำหน้า <laughs> แต่ถ้าพระดีจริงแต่พระที่ท่านไม่ได้แบบสนใจอ่ะไม่มีอะไรเลยไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นอะไรเลย ไม่เป็นอะไรเลยไม่ได้ทรงโปรดก็คือไม่ทรงโปรดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพระราชศรัทธา เดี๋ยวนี้การตั้งสมณศักดิ์แล้วแต่พระราชวินิจฉัย แล้วแต่พระราชศรัทธา ถ้าจะทรงตั้งก็เป็นเรื่องของพระราชศรัทธาไม่ทรงตั้งก็เป็นเรื่องของพระราชวินิจฉัยก็สุดแล้วแต่จะไปก้าวล่วงก้าวก่ายไม่ได้ ท่านจะไปก้าวล่วงก้าวก่ายยังไงมันไม่ได้ ดังนั้นดิฉันมั่นใจเหลือเกินว่าพระที่ท่านปฏิบัติดีอ่ะ ท่านไม่ได้แบบรู้สึกเสียดายเสียใจมานอยหรืออะไรใดๆหรอก <laughs> ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องมาให้กำลังใจ นะดิฉันก็งงเหมือนกันเหมือนแบบเอ๊ะเห็นคนโพสต์ให้กำลังใจพระที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เลื่อนไม่ได้ตั้งให้กำลังใจอะไร ให้กำลังใจอะไรมันไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไรนี่ มันไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรเพราะท่านที่มีสมณศักดิ์เดิมอยู่แล้วก็มีอยู่แล้วไง ก็มีอยู่แล้ว ก็มีอยู่แล้วได้เป็นอยู่แล้วเพียงแค่ไม่ได้เลื่อนแค่นั้นเองเป็นอะไร เป็นยังไง เออ งงอันนี้ไม่เข้าใจเอองง เสียดายเพราะอะไรเพราะว่า เตรียมงานไว้เยอะแล้วเหรอหมดตังค์ไปเยอะเลยหรือยังไง <laughs> เอาเงินวัดมาเตรียมงานไว้เยอะหรือเอาเงินตัวเองเอาปัจจัยตัวเองมาเตรียมงานเตรียมอะไรไว้เยอะแล้ว นะสั่งทำย่ามสั่งทำกระเป๋า มันมีเคสอย่างนี้จริงๆนะคะทุกคนมีเคสแบบนี้ ในอดีตมันเคยมีเคสแบบนี้ก็คือพอได้ข่าวว่าตัวเองจะได้เลื่อนได้ตั้งก็เตรียมป้ายโอ้โหบางคนขึ้นป้ายใหญ่โตเลย เตรียมมุทิตาเตรียมฉลองอะไรกันและสุดท้ายก็ไม่ได้ <laughs> มันตลกนะพระนะ มันตลกนะพระนะ โอ้ยจัดงานฉลองกันใหญ่โตมโหฬารนะมันไม่ได้ ต้องรอให้ได้เข้ารับพระราชทานจริงๆก่อนค่อยว่ากันค่อยมาเตรียมทีหลังไม่ใช่มาเตรียมล่วงหน้ามันน่าเกลียด ไม่ใช่มาเตรียมเรื่องล่วงหน้ามันน่าเกลียด เออ นะ รอเจ็ดท่านถึงพูดไงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะมาขอถ้าเห็นสมควรจะให้เอง สมณศักดิ์เนี่ย เออ <laughs> เอออ่ะ นี่ก็มาติดกันซะอย่างนี้หมดไง มาติดกันซะอย่างนี้หมดนะแต่ทุกคนมันมีผลจริงๆนะเอ่อ ชาวบ้านเราอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมพระถึงให้ความสำคัญกับสมณศักดิ์ เพราะว่ามันสมณศักดิ์เนี่ยมันมันกำหนดฐานะของพระในสังคมพระได้จริงๆอย่างปกติถ้าคุณเป็นพระครูทั่วไปสมมติพระนะเป็นพระครูทั่วไป คณะสงฆ์อาจจะปฏิบัติกับคุณด้วยความเคารพด้วยความนับถือ อย่างหนึ่งแบบหนึ่ง แต่ถ้าคุณได้เป็นพระราชาคณะได้เป็นเจ้าคุณคณะสงฆ์ก็จะให้ความนับถือยกย่องให้เกียรติให้ความนับหน้าถือตาคุณอีกระดับหนึ่ง คุณเข้าใจไหม ยศอ่ะ เนี่ยพระถึงถึงแบบกสันอยากได้อยากมีกันเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มันเป็นหน้าเป็นตา มันก็เป็นหน้าเป็นตากัน ในสังคมพระด้วยกันแต่สังคมชาวบ้านอย่างเราอะส่วนใหญ่เราไม่ได้สนใจหรอกเราไม่รู้หรอกว่าอันนี้เป็นพระครูอันนี้เป็นเจ้าคุณเจ้าคุณชั้นนู้นชั้นนี้เราไม่รู้หรอกชาวบ้านเขาไม่รู้หรอก หลวงพ่อก็คือหลวงพ่อ ใช่ไหมหลวงพ่อก็คือหลวงพ่อ เอออย่างที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ปอประยุทโตท่านตรัสไงว่ามัน มันเป็นเรื่องของบ้านเมืองเขาจะตั้งให้เป็นนู่นเป็นนี่แต่หลวงพ่อก็คือหลวงพ่อเหมือนเดิมเคยเรียกกันว่าหลวงพี่หลวงพ่อยังไงก็ยังเป็นหลวงพี่หลวงพ่อแบบนั้น โอ้บางคนพอเป็นเจ้าคุณแล้วนะโยมเรียกหลวงพี่ไม่พอใจนะไม่อยากคุยด้วย ไม่ได้มาเรียกอาตมาว่าหลวงพี่ไม่ได้ต้องเรียกว่า ท่านเจ้าคุณ นี่มาขิงเนี่ยเอามาขิงเนี่ยท่านเจ้าคุณ <laughs> มาขิงนี่ <laughs> เอามาขิงไหมคะท่านเจ้าคุณ <laughs> คางคกขึ้นวอแหมพอได้เป็นพอได้เป็นพระราชาคณะแล้วก็คางคกขึ้นวอเอามาขิงไหมคะ เอา <laughs> เอามาขิงไหม เอามากอกไหมเอามาขิงไหม ไม่ได้นะมีมีจริงเคยเรียกหลวงพี่หรืออะไรเงี้ยเรียกไม่ได้แล้วนะห้ามเรียก ต้องเรียกท่านเจ้าคุณ <laughs> ห้ามเรียกหลวงพี่ นี่กลายเป็นกลายเป็นกลายเป็นเจ้าคุณซะแล้วกลายเป็นเจ้าคุณ อยากเป็นเจ้าคุณ <laughs> เป็นลูกชาวบ้านเป็นลูกชาวนามันเดี๋ยวคนรู้กำพืชไง พอเป็น ก่อนบวชเป็นลูกชาวนา เป็นลูกชาวนาแต่พอบวชแล้วได้เป็นเจ้าคุณ เนี่ยพระเป็นอย่างเงี้ยเสียหมด เสียหมดเลย ทำให้พระลืมกำพืช มันทำให้พระลืมกำพืชอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะคะหมายถึงว่าถ้าตัวพระไปติดพวกนี้แล้วมันก็ทำให้พระเองนั่นแหละลืมกำพืช ของตัวเอง มันก็ทำให้พระไม่เข้าใจตัวเองมองไม่เห็นตัวเอง ทาพาให้หลงทิศหลงทางได้ง่ายที่สุดเลย เลือกเลือกชนชั้นเลือกวรรณะเลือกสังคมญาติโยมในการเข้าหา เนี่ยตำแหน่งนะตำแหน่งพระสมณศักดิ์พระเนี่ยทำให้พระนิสัยเสียที่ฉันพูดเลยทำให้พระนิสัยเสียคือพอเริ่มมีตำแหน่งเริ่มมีสมณศักดิ์แล้วก็เริ่มแบ่งชนชั้นของฆราวาสของชาวบ้านที่จะเข้าหา ไม่ค่อยอยากรับชาวบ้านที่เป็น ตาสีตาสาไม่อยากไม่อยากสนทนาด้วยไม่อยากคุยด้วย เลือกรับทานของคหบดีของคนมีทรัพย์ของคนมีเงิน เริ่มอยากเป็นลูกของ คุณนายคนนี้คุณนายคนนั้น เริ่มมีโยมเริ่มมีแม่มากกว่าหนึ่งคน เริ่มเริ่มอยากมีแม่มากกว่าหนึ่งคน ตอนตอนก่อนบวชมีแม่คนเดียว แม่เป็นชาวนา เป็นชาวบ้านเป็นชาวนาทั่วไปนี่แหละเป็นคนจน แต่พอไปบวชแล้วมีแม่เป็นอีกสิบคน มีแม่เพิ่มเป็นอีกสิบสิบคนแล้วแม่เป็นแต่คนมีตังค์ทั้งนั้นโยมแม่ โยมแม่ โยมแม่ โยมพ่อโยมแม่ อืม <laughs> เออนะ ดิฉันไม่เห็นด้วยนะอันนี้เอามาพูดเพราะว่าเราเห็นสัจธรรมไงเราเคยอยู่เราเคยหลงหลงหลงมีความมีความหลงดิฉันก็เคยมี เพราะว่าสมัยก่อนดิฉัน ดิฉันเรียนเนี่ยพอดิฉันเริ่มไปเรียนสูงๆแล้วนะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เป็นสามเณรปริญญาหกปริญญาเจ็ด เริ่มมีชื่อเสียงเพราะว่ามันหายากเณรที่ไปเรียนสูงๆเนี่ยอยู่จังหวัดสุโขทัยตอนนั้นก็ เกือบหลงทางเหมือนกันนะเพราะว่าพอเราเริ่มไปอยู่กับ คณะสงฆ์เริ่มเริ่มเข้าสังคมคณะสงฆ์เริ่มมีปริญญาธรรมเริ่มอะไรอะไรอย่างเงี้ยเริ่มไปอยู่กับคณะสงฆ์ที่เขานับถือกันเพราะวิทยาฐานะนับถือกันเพราะสมณศักดิ์เพราะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเสพติดวิธีคิดที่เราอยากจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เราติดวิธีคิดที่เราอยากจะ มีสมณศักดิ์ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะได้มีหน้ามีตาในคณะสงฆ์อยากจะมีตำแหน่งปกครองอยากจะอะไรใดๆนั่นแหละมันก็ทำให้เราหลงทิศหลงทาง ได้ง่ายเออติดแกมถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ ก็ติดแกมทำให้เราแบบมีวิธีคิดแบบคนที่ติดแกม นะดีแล้วที่สึกออกมาเนี่ยไม่งั้นดิฉันก็ไปถึงไหนถึงไหนไม่รู้หมายถึงหลงทางอะนะ ดีแล้วที่สึกมาเพราะว่าถ้ายังอยู่เป็นพระก็ คุณธรรมก็ไม่ได้เจริญหรอกอันนี้รู้ตัวนะคะมันทำให้เราติด เราอยู่กับเราอยู่ในสังคมพระที่มันมีแต่การแข่งขันกันในเรื่องอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่เจริญหรอกคุณธรรมไม่เจริญหรอก กลับมาจุดเดิมเนี่ยเป็นชาวบ้าน เป็นชาวบ้านที่เรา มีความ รู้สึกถึงอะไรอะเป็นชาวบ้านที่เรามีความ รักบ้านเกิดเมืองนอนเรา กลับมาสู่สูงสุดคืนสู่สามัญน่ะกลับมาเป็นสามัญชนคนธรรมดา เป็นลูกเป็นหลานชาวบ้านทำให้เราไม่ลืมถิ่นกำเนิดลืมบ้านลืมช่อง <coughs> ดีกว่า มีคนถามว่า แล้วคุณบวชทำไมคนเดิมป่ะเนี่ยมึงคนเดิมเปล่า มึงคนเดิมเปล่ามึงไปเอารูปโปรไฟล์ไปเอาชื่อมาไปถ้ามึงอยากคุยกับกูไปมึงใจกล้าหน่อย ขนาดกูยังอุตส่าห์แบบว่าให้เกียรติมึงตอบมึงเลยเนี่ยมึงไปเอารูปโปรไฟล์มาเลย ไปเอารูปโปรไฟล์ไปเอาหน้าเอาช่องมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมมาแล้วที่ผมถามเมื่อกี้เดี๋ยวกูเชิญมึงขึ้นกล้องเลยมาคุยกับกูเลยกูคุยกับมึงแฟร์ๆเลย เออถ้าใจกากไม่ต้องมาปากเก่งไม่ต้องมาถามเพราะกูถามถ้าต่อให้กูอธิบายให้มึงเป็นความรู้มันก็ไม่ซึมเข้าสมองมึงอยู่ดีอ่ะมึงไม่ได้ตั้งใจจะมาอยากได้ความรู้จากกูอ่ะ ถ้ามึงตั้งใจอยากได้ความรู้ไปเอาช่องมา ไปเอาชื่อเอาช่องเอาหน้ามาเดี๋ยวกูคุยกับมึงเลย กูตอบได้หมดทุกคำตอบที่มึงถามเลยที่มึงอยากรู้ว่าแล้วบวชทำไมอะไรเนี่ย กูตอบได้หมด กูพูดเป็นเป็นสิบสิบรอบแล้วมึงอยากรู้มึงไปหาฟังก็ได้ไปที่กูเคยแบบให้สัมภาษณ์กับรายกงรายการเหตุผลว่าบวชทำไมอะไรทำไม มันเป็นคำถามที่ไม่ใช่ว่ากูไม่เคยตอบกูไปตอบไปหลายครั้งแล้ว อืม <laughs> ปาราชิกทำไมถึงต้องทำพิธีสึกอีกที่จริงมันไม่จำเป็นต้องทำหรอกค่ะแต่ว่าทำกันไว้ ทำกันไว้เพื่อพระบางรูปไงพระบางรูปที่มันแบบ ที่มันหัวหมออ่ะคุณเข้าใจไหมคะการทำพิธีเปล่งพิธีสึกก็คือให้มันครบถ้วนตามพระธรรมวินัยว่าคุณสึกแล้วคุณได้เปล่งคำสึกแล้วนั่นคือการสึกแล้ว ไม่ว่าคุณจะต้องปาราชิกหรือมิต้องก็ตามแต่ไม่ว่ามันมีหลักฐานมีอะไร คุณได้เปล่งคำสึกแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นน่ะคุณเข้าใจนะว่าคนหัวหมอมันมีเยอะ หลักฐานวันนี้มีวันหน้าอาจจะเปลี่ยนได้ เข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า มันก็จะบอกว่าอ่ะ ตอนสึกไม่ได้เปล่งคำไม่ได้เปล่งคำลาสิกขานะ เฮ้ย อาตมาไม่ได้เปล่งคำลาสิกขาอาตมาโดนบังคับตำรวจบังคับให้สึก เดี๋ยวเผื่อมันไปไก่เกลี่ยกันได้อ่ะอ่ะถ้าสมมติว่าเดี๋ยวมันในอนาคตไปไก่เกลี่ยกับอีก๊อฟ ไก่เกลี่ยกันได้อีก๊อฟบอกว่าเป็นหลักฐานเท็จ หลักฐานเท็จค่ะดิฉันใส่ร้ายพระ เนี่ยมันก็กลับมาบวชอีก มันก็กลับมาบวชอีก ฉะนั้นต้องให้เป่ง ต้องให้เป่งยังไงก็ต้องเป่ง เป่งให้สมัครใจที่จะเป่ง เพราะว่าตอนเนี้ยหลายๆรูปเนี่ยที่ยอมเป่งเพราะว่าเขาก็รู้ตัวดีแหละว่าเขาทำผิด ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดยังไงมันก็ต้องยืนยันที่จะไม่เป่ง มีหลายเคสที่ยืนยันที่จะไม่เป่งมีที่แบบที่เข้าเรือนจำไปไงที่โดนจับเรื่องเงินทองอันนั้นเขาไม่เป่ง เขาไม่เป่ง สึกก็สึกแต่ไม่เป่ง ก็เข้าไปเรือนจำก็ยัง รักษาศีลอยู่ยังเป็นพระอยู่ข้าวเย็นก็ไม่กิน หลายคนอย่างเจ้าคุณพระพรหมดิลกเอ่ยอะไรเอ่ยวัดสระเกศทั้งนั้นนะเขาไม่เป่งนะเขาไม่ยอมเป่ง อันนั้นคือเคสที่ไม่ยอมเป่ง แต่ยอมให้โดนจับ แต่เคสที่โดนเรื่องสีกาเนี่ยยอมเป่งกันทั้งนั้นเลย ก็มันชัดนะ มันชัดไปยิ่งกว่าชัดน่ะ ก็มันชัดไปยิ่งกว่าชัดจะไปแถไปเถอทำไม ลูกผู้ชายชาติพระกล้าทำก็ต้องกล้ารับ ใช่ไหม ลูกผู้ชายชาติพระ กล้าทำต้องกล้ารับ ยืดอกไปเลย ยืดอกสามศอก รับไป <coughs> เลือกยืดอกสามศอกรับไป หมดบุญภาวาสนาแล้ว อันนี้ยังดีนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย มันเคยมีนะที่ฉันเคยแชร์ไว้ ประหารเจ็ดชั่วโคตร ประหารเจ็ดชั่วโคตร ใครที่ช่วยปกปิดเป็นญาติโยมอุปถากอุปถัมภ์ถ้าถ้าช่วยกันปกปิดโดนเกี้ยง โดนหมด มีเดี๋ยวอ่านให้ฟัง ดิฉันเคยแชร์ไปแล้ว จริง กฎหมายกฎหมายตาสามดวงสมัยใช้กฎหมายตาสามดวง ซวยหาแล้วมึงเอ้ยพ่อมึงพ่อแม่มึงซวยหมด <laughs> เรื่องจริง นี่อ่านให้ฟัง ดิฉันเคยแชร์ไว้แต่ว่านานแล้ว โดนนะ <coughs> ดิฉันเคยแชร์ไว้อันไหนวะ ดิฉันเคยโพสต์ไม่ได้เคยแชร์หรอกนี่ไงเนี่ยกฎหมาย กฎหมายตาสามดวงนะ เขาบอกว่า ถ้าแลพระสงฆ์องค์เจ้าใดปกปิดความชั่วไว้ ดุจหนึ่งอ้ายศีลเป็นมลทินอ้ายศีลนี่น่าจะเป็นอดีตพระนะบวช ดุจหนึ่งอ้ายศีลเป็นมลทินอยู่ในพระศาสนาชนี้ มีผู้ว่ากล่าวพิจารณาเป็นสัตว์ จะเอาตัวเป็นโทษถึงเจ็ดชั่วโคตร แล้วจะให้ลงพระอาญาญาติโยมพระราชาคณะฐานานุกรมเจ้าอธิการพระสงฆ์อันดับซึ่งกระทำความผิด แลละเมิดเสียมิระวังตรวจตากันให้เป็นลามกขึ้นในพระศาสนา แลให้พระราชาคณะเจ้าอธิการ ฐานานุกรมพระสงฆ์อันดับทำตามกฎหมายรับสั่งนี้จงทุกประการ ก็คือใครถ้ามีส่วนร่วมโดนหมด อืมใครถ้ามีส่วนร่วมโดนหมด มึงดีมึงโดนมึงดีไม่ใช่อยู่ในกฎหมายสมัยก่อนนะอีพวกเจ้าคุณที่ ไปรับสมณศักดิ์มาเนี่ยมึงเพชรเพชรทูลเบื้องสูงเนี่ย รับสมณศักดิ์มาแล้วก็ เอ่อทำต้องปาราชิกกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นการหมิ่นพระเกียรติที่จริงมันเป็นการหมิ่นพระเกียรตินะ เพราะว่าพระสงฆ์ที่ไปเอาสมณศักดิ์มามันมีภาระหน้าที่ที่จะต้องเขาจะมีช่วยรับธุระภาระหน้าที่ในการระงับอธิกรณ์ปกครองดูแลอะไรเขาจะมีเขียนไว้ในใบตาแต่งตั้งอ่ะ แต่ว่ากลับมาทำตัวแบบเนี้ย พระเจ้าแผ่นดินท่านอุตส่าห์ทรงตั้งทรงถวายสมณศักดิ์ ยกย่องเชิดชูแต่กลับตอบแทนด้วยการเนี่ยทำแบบเนี้ย สมควรไหมอ่ะ โชคดีแล้วค่ะที่เป็นสมัยนี้ <laughs> โชคดีแล้วนะอืมถ้าอยู่ในยุคสมัยก่อนก็โดน โดน <coughs> ปาราชิกอย่างเดียว อืม จำนนต่อหลักฐานเออนั่นแหละค่ะก็จำนนต่อหลักฐานนั่นแหละ จำนนต่อหลักฐานไปอะไรไป ทุกคนเข้าใจเข้าใจฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ สองพันเจ็ดร้อย คนกดติดตามช่องนี้ให้ด้วย จะได้พูดได้คุยกันอยากให้คนตามถึง หนึ่งแสน ไม่รู้ถึงหรือยังไม่ทราบ แต่แต่ดูมาตอนเย็นมัน เก้าหมื่นแปดพัน แล้วอะ ถึงแสนหรือยังฝากกดติดตามกันด้วยอะไรกันด้วย ได้คุยกัน ทุกคนดูให้หน่อยสิคนตามเท่าไหร่ละ อ๋อเก้าเก้าละเก้าเก้าละ เก้าเก้าแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณละใกล้แล้วค่ะขอแค่ สองพัน คนเอง สองพัน คนใครยังไม่ได้ติดตามช่องดิฉัน <laughs> ไม่ล่มสลายไม่ล่มสลายพระเณรยังมีอีกเยอะ ไม่ล่มสลายค่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าศาสนาจะล่มสลายไม่ล่มสลาย เมืองไทยเนี่ยเป็นประเป็นประเทศที่พุทธศาสนาตั้งมั่นอย่างดีอย่างอย่างดีแล้ว ไม่ล่มสลายง่ายๆค่ะอีกพฤติกรรมเสื่อมเสียของพระ มันไม่ได้เป็นถึงมูลเหตุที่จะทำให้ศาสนาล่มได้ง่ายขนาดนั้น ดิฉันดิสำหรับดิฉันนะความคิดดิฉันดิฉันไม่คิดว่าเป็นแบบนั้น